จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า มาพบกับ นะคะตุ่นอีกแล้วอ่า วันนี้ ก็มาแบ่งปันเรื่องพลังจิตปัจจุบันนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอแชร์ แค่สักแป๊บเดียวนะคะทุกคนจ๋า อ่า เพื่อให้ทุกคนนะคะ สุขกับปัจจุบันอ่านะคะตื่นรู้นะคะอืม ตื่นรู้อืม นี้เลยนะคะ ตื่นในตื่นฟื้นในฟื้น นี่ อ่า แบ่งปันแบ่งปัน นะคะโอเค เรียบร้อยแล้วอ่ะนะคะ ทีนี้อุ่นก็นะคะมาเล่าต่อนะคะว่าจากการเสพติดสู่การสู่การสร้างสัมพันธ์อย่างตื่นรู้อ่าเป็นยังไง แล้วเราจะเปลี่ยนจากการเสพติดมาเป็นรักแท้ได้ไหม ได้สิ การมีสติรู้ตัวกับปัจจุบันวงเล็บด้วยการกำหนดจิตใจให้อยู่กับปัจจุบันขณะมากขึ้นและลึกขึ้น ยังคงเป็นกุญแจสำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนรัก เพื่อให้ความรักเบ่งบานแสงแห่งปัญญาต้องแก่กล้ามากพอที่คุณจะไม่โดน ตัวคิดหรือตัวทุกข์ครอบงำ และเข้าใจผิดคิดว่า พวกมันเป็นคุณการรู้ว่าตัวเองเป็นจิตเดิมแท้ที่หลบเร้นอยู่ภายใต้ตัวคิดเป็นความนิ่ง ภายใต้เสียงรบกวนในจิตใจเป็นความรักและความเบิกบานอยู่หลังฉากความทุกข์เหล่านี้คืออิสรภาพคือการหลุดพ้นคือการตื่นรู้ เราออกห่างจากตัวทุกข์ได้ด้วยการนำความรู้ตัวเข้าไปในความทุกข์ความเจ็บปวดแล้วแปลสภาพมัน เราออกห่างจากความคิดได้ด้วยการเฝ้าดูความคิดและพฤติกรรมของตัวเองอย่างเงียบงันโดยเฉพาะรูปแบบของความคิดเดิมๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ารวมถึงบทบาทของอัตตาด้วย ถ้าคุณเลิกคิดว่าความคิดหรือจิตใจคือตัวตนของคุณความคิดย่อมเสียแรงผลักดันไปซึ่งปกติจะเป็นแรงผลักดันให้ตัดสินตามด้วยการต่อต้านสิ่งที่เป็น ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งเกิดดราม่ารวมถึงความทุกข์ใหม่ อันที่จริงทันทีที่เลิกตัดสินด้วยการยอมรับสิ่งที่เป็นคุณจะเป็นอิสระจากความคิดคุณเปิดช่องให้กับความรักความเบิกบานความสงบก่อนอื่นต้องเลิกตัดสินตัวเอง จากนั้นจึงเลิกตัดสินคนรัก ตัวเร่งการเปลี่ยนแปลงในสัมพันธ์รักที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ การยอมรับสิ่ง การยอมรับสิ่งที่คนรักของคุณเป็น โดยไม่ต้องตัดสิน หรืออยากเปลี่ยนแปลงพวกเขาในทางใดทางหนึ่ง นี่ทำให้คุณอยู่เหนืออัตตาทันที เกมในใจทั้งหลาย และการยึดติด จะจบลงทันที ไม่มีเหยื่อ ไม่มีผู้กระทำผิด ไม่มีโจทย์ ไม่มีจำเลย นี่คือ ยุติความรู้สึกกว่า ต้องพึ่งพิงอีกฝ่าย ไม่มีผู้กระทำผิดนะคะ หรือถูกดึงเข้าไปในรูปแบบความคิดพฤติกรรมนะคะ ที่ไม่รู้ตัวของอีกคน ที่ทำให้มันคงอยู่ต่อไปได้ แล้วจากนั้นคุณอาจแยกจากกันไปด้วย วงเล็บความรักนะคะ หรือไม่ก็เคียงคู่กันก้าวลึกลงสู่จิตปัจจุบัน เออ วงเล็บหรือจิตเดิมแท้มากกว่าที่เคย มันง่ายดายขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ มันง่ายแค่นี้เอง ความรักเป็นสภาวะหนึ่งของจิตเดิมแท้ ความรักไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ลึกๆภายในตัวคุณ คุณไม่มีวันสูญเสียมันไป และมันก็ไม่มีวันทิ้งคุณไปไหนเช่นกันมันไม่ต้องพึ่งพาใครหรือปัจจัยภายนอกในความสงบนิ่งอันรู้ตัวทั่วพร้อม คุณสัมผัสได้ถึงความจริงแท้ที่ไร้รูปไร้การ ในตัวเองราวกับเป็นชีวิตที่ยังไม่ปรากฏ ที่เต้นไหวอยู่ในร่างกายคุณ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงชีวิตแบบเดียวกันในตัวผู้อื่นและทุกสรรพชีวิตคุณมองไกลกว่าเปลือกนอกที่ห่อหุ้มตัวตน มองข้ามการแบ่งแยกนี่คือการตระหนักรู้ถึงความเป็นเอกภาพ ที่นี่คือความรัก แล้วพระเจ้าคืออะไร คือดวงจิตอมตะที่อยู่ภายใต้ทุกรูปชีวิต แล้วความรักล่ะ คือการได้สัมผัสถึงจิตปัจจุบันของดวงจิตนั่น ทั้งที่อยู่ลึกๆภายในตัวคุณ และในทุกสรรพชีวิต คือการได้เป็นสิ่งนั้นฉะนั้นความรักทั้งหลายล้วนเป็นความรักของพระเจ้า ความรักไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เช่นเดียวกับแสงอาทิตย์ที่ไม่เลือกสาดส่อง มันไม่ทำให้ใครคนหนึ่งกลายเป็นคนพิเศษ มันไม่ได้ผูกขาด การผูกขาดไม่ใช่ความรักของพระเจ้า แต่เป็นรักของอัตตา อย่างไรก็ตาม รักแท้อาจให้ความรู้สึกที่แรงกล้ามากน้อยต่างกันไป ใครสักคนอาจ สะท้อนความรักของคุณกลับมาให้อย่างชัดเจนและแรงกล้ากว่าคนอื่น ถ้าความรู้สึกของคนคนนั้นตรงกับของคุณ ก็อาจพูดได้ว่าคุณกำลังมีความรักกับเขาคนนั้น สิ่งที่เชื่อมโยงพวกคุณเข้าด้วยกันไม่ได้ต่างจากสิ่งที่เชื่อมโยงคุณกับคนที่นั่งข้างๆบนรถเมล์ หรือกับนก กับต้นไม้หรือดอกไม้ แค่ความแรงกล้าของความรู้สึกอาจต่างกันไป แม้แต่ในความสัมพันธ์ที่เสพติด อาจมีบางจังหวะที่สิ่งที่จริงแท้ยิ่งกว่า สาดแสงส่องผ่านตัวคุณ เป็นสิ่งที่อยู่เหนือความต้องการอย่างขาดไม่ได้ของทั้งสองฝ่าย และในจังหวะนี้ความคิดของพวกคุณทั้งคู่จะอ่อนแรงลงชั่วขณะ ตัวทุกข์หลับไหลชั่วคราว ซึ่งอาจเกิดขึ้นระหว่างที่ใกล้ชิดกันทางกาย หรือเวลาที่พวกคุณทั้งคู่กำลังเป็นสักขีพยานให้กับ มหัศจรรย์แห่งชีวิตน้อยๆที่เกิดมาบนโลกนี้ หรือเหมือนความตายมาเยือน หรือเวลาที่ใครคนหนึ่งเกิดเจ็บปวดสาหัส หรือเกิดเหตุการณ์ใดก็ตามที่ทำให้ความคิดอ่อนพลังลง เมื่อนั้นจิตเดิมแท้ที่มักฝังอยู่ใต้ความคิดพลันปรากฏ การสื่อสารที่แท้จริงจึงบังเกิด การสื่อสารที่แท้จริงคือการหลอมรวมเป็นหนึ่ง คอมมูเนียน เป็นการตระหนักรู้ถึงเอกภาพ ซึ่งความรักโดยปกติจะเกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็ว จนกว่าคุณจะคงความรู้ตัวทั่วพร้อมได้มากพอที่จะหลุดออกจากความคิดและรูปแบบเดิมๆของมัน ทันทีที่ความคิดกลับมาหรือว่าเรากลับไปยึดมันอีกครั้ง คุณก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเสียแล้ว อีกแล้ว ทว่าเป็นเพียงภาพความคิด ที่มีต่อตัวเอง คุณเริ่มกลับไปเล่นเกมชีวิตอีกครั้ง กลับไปสวมบทบาทที่จะสนองความต้องการของอัตตาอีกรอบ คุณกลับมาเป็นจิตมนุษย์ แสร้งทำตัวเป็นมนุษย์ และมีปฏิสัมพันธ์กับอีกจิตหนึ่ง ร่วมกันเล่นละครที่เรียกชีวิตที่เรียกว่ารัก แม้จะทำได้แค่ช่วงสั้น ความรักก็ไม่อาจเบ่งบานได้ จนกว่าคุณจะเป็นอิสระจากการยึดโยงกับความคิด และรู้ตัวทั่วพร้อมมากพอที่จะสลายตัวทุกข์ หรืออย่างน้อยก็รู้ตัวพอที่จะเป็นผู้เฝ้าดู ตัวทุกข์ครอบงำคุณจนกลายเป็นตัวบ่อนทำลายความรัก ไม่ได้อีกแล้ว ความสัมพันธ์คือสถานปฏิบัติทางจิตวิญญาณ เพราะอัตตากับทุกโครงสร้างทางสังคม การเมืองและเศรษฐกิจที่มันสร้างกำลังเข้าสู่ภาวะจวนเจียนจะล่มสลาย ความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงจึงสะท้อนวิกฤตลึกๆที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นกันในสังคมมนุษย์ เพราะมนุษย์ผูกติดกับความคิดมากขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่จึงไม่ได้หยั่งรากลึกในจิตเดิมแท้ มันเลยเปลี่ยนเป็นต้นตอของความทุกข์ และตกเป็นทาสของปัญหาและความขัดแย้ง ปัจจุบันมีคนเป็นล้านอยู่โดยลำพัง หรือต้องเลี้ยงลูกคนเดียว ไม่สามารถรักหรือใกล้ชิดใครได้อีก หรือไม่อยากย้อนรอยละครชีวิตเดิมๆเหมือนที่ผ่านมา บางคนเปลี่ยนคู่เป็นว่าเล่น จมอยู่กับวังวนของสุขทุกข์ ไขว่ไขว่คว้าหาเป้าหมายลมๆแล้งๆ ที่จะเติมเต็มชีวิตด้วยการรวมตัวกับพลังงานต่างขั้ว แต่บางคนก็นิยมประนีประนอม ยอมอยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยว ที่มีแต่พลังลบเป็นหลัก และอ้างว่าทำเพื่อลูกหรือเพื่อความมั่นคง ทั้งนี้เพราะชินจนเป็นนิสัยหรือกลัวว่าจะต้องอยู่คนเดียว หรือมีข้อตกลงเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน หรือถึงขั้นเสพติดความตื่นเต้น สะเทือนอารมณ์ และความเจ็บปวดโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตาม ทุกวิกฤตไม่ได้หมายถึงอันตรายเสมอไป มันอาจเป็นโอกาสก็ได้ ถ้าความสัมพันธ์ได้เสริมพลัง และขยายกระบวนการทางจิตใจที่กำกับโดยอัตตา และปลุกตัวทุกข์ให้แสดงตัวออกมา เช่นที่เป็นอยู่เวลานี้ ทำไมไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ล่ะ ดีกว่าพยายามหลีกหนีมัน ทำไมไม่ร่วมมือกับมันแทนที่จะหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ หรือยังไล่ตามความฝันลมๆแล้งๆว่าจะได้พบคู่แท้ในฝัน ที่จะเป็นคำตอบให้ทุกปัญหา หรือเป็นหนทางเติมเต็มชีวิตคุณ โอกาสที่แฝงตัวอยู่ในวิกฤตเหล่านี้จะไม่ปรากฏจนกว่าคุณจะรับรู้ความจริงทุกข้อที่กล่าวมา และยอมรับมันโดยสิ้นเชิง ตราบใดที่คุณยังปฏิเสธ หรือพยายามหลีกหนี หรือหวังว่าสิ่งต่างๆ หรือหวังว่าสิ่ง ต่างๆจะเปลี่ยนไป หน้าต่างของโอกาสจะยังไม่เปิดออก คุณยังติดอยู่กับเหตุการณ์นั้นซึ่งอยู่อย่างคงเหมือนเดิม หรือไม่ก็แย่ยิ่งกว่าเดิม การรับรู้และยอมรับความจริงจะมาพร้อมกับอิสระภาพ ในระดับหนึ่ง เช่น เมื่อคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น และยังคงการรู้นั้นไว้ มันจะมีปัจจัยใหม่ผ่านเข้ามาทางการรู้นั่น และความไม่ราบรื่นก็ไม่อาจเป็นแบบเดิม โดยไม่เปลี่ยนแปลงได้ เวลาที่คุณรู้ว่าตัวเองไม่สงบ การรู้นี้จะไปสร้างพื้นที่สงบ ที่จะ โอบล้อมความวุ่นวายใจด้วยความรัก ทนุถนอม และจะแปลเปลี่ยนความไม่สงบให้เป็นความสงบ ถ้าเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงภายใน คุณไม่มีทางทำอะไรกับมันได้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และแน่นอนว่าไม่สามารถเปลี่ยนคนรักหรือใครอื่นได้ สิ่งที่คุณทำได้คือสร้างพื้นที่ว่างให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ให้ความงดงาม และความรักก้าวเข้ามา ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์ของคุณดูจะไปไม่รอด เมื่อไหร่ที่มันดึงความบ้าของคุณทั้งคู่ออกมา จงดีใจเถอะ สิ่งที่คุณไม่เคยรู้ตัวถูกนำออกมาสู่แสงแห่งปัญญาแล้ว มันเป็นโอกาสที่จะหลุดพ้นทุกขณะ จงถือสิ่งที่คุณรู้อยู่ในขณะนั้น โดยเฉพาะความรู้สึกข้างในตัวคุณ ถ้ามีความโกรธ จงรู้ว่ามันคือความโกรธ เมื่อมีความหึงหวง ปกป้องตัวเอง อยากโต้แย้ง อยากเป็นฝ่ายถูก ความเป็นเด็กในตัวที่อยากได้รับความรัก ความเอาใจใส่ หรือความเจ็บปวดทางอารมณ์อื่นใด ไม่ว่าจะเป็นอะไร รู้ถึงความเป็นจริงณขณะนั้น และถือสิ่งที่คุณรู้เอาไว้ ความสัมพันธ์กลายเป็นอาสนะ หรือแบบฝึกหัดทางจิตวิญญาณของคุณ ถ้าคุณสังเกตเห็นพฤติกรรมของคู่ครอง เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว หรือรู้ไม่เท่าทัน จงถือสิ่งที่คุณรู้เอาไว้ในอ้อมกอดแห่งรัก คุณจะได้ไม่ตอบโต้ จิตที่ขาดความรู้ตัวกับสิ่งที่คุณรู้อยู่ด้วยกันได้ไม่นานหรอก แม้สิ่งที่รู้จะอยู่ในตัวอีกคน ที่ไม่ใช่คนที่กำลังแสดงอาการอย่างไม่รู้เท่าทันก็ตาม พลังงานที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเกลียดชัง และการโจมตี ย่อมไม่ได้ ย่อมทนไม่ได้กับการปรากฏกายของความรัก ถ้าคุณตอบโต้จิตที่ขาดความรู้ตัวของอีกฝ่าย คุณเองจะขาดสติรู้ตัวไปด้วย แต่ถ้าคุณรู้ตัวว่า กำลังจะโต้ตอบวงเล็บสติคืนกลับมา ก็จะไม่มีสิ่งใดให้สูญเสีย มนุษยชาติกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันอันใหญ่หลวงที่จะพัฒนาจิต เพราะนี่เป็นโอกาสเดียวที่ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ อยู่รอดได้ มันส่งผลกระทบต่อทุกด้านในชีวิต โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ใกล้ชิดก่อนหน้านี้ ไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่มีปัญหาและเต็มไปด้วยความขัดแย้งมากเหมือนทุกวันนี้ คุณอาจสังเกตเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ไม่ได้มีไว้เพื่อมอบความสุข หรือเติมเต็มชีวิตคุณให้สมบูรณ์ ฉะนั้นถ้าคุณยังไล่ล่าเป้าหมายที่จะหลุดพ้นผ่านความสัมพันธ์ คุณรังจะจะหลงผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้าคุณยอมรับว่าความสัมพันธ์มีไว้เพื่อช่วยให้คุณมีสติหรือรู้ตัว ไม่ใช่เพื่อให้มีความสุข มันจะหยิบยื่นหนทางพ้นทุกข์แก่คุณ แล้วคุณจะได้พบกับจิตที่สูงกว่าที่อยากเข้ามาปรากฏกายในโลกนี้ สำหรับผู้ที่ยึดถือรูปแบบเดิมๆ รังแต่จะยิ่งทุกข์ และยิ่งทวีความรุนแรง ความสับสน และความบ้าบ้าคลั่งมากขึ้น เหมือนกับว่ามันต้องใช้คนสองคนถึงจะทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นการฝึกจิตวิญญาณอย่างที่คุณว่าไว้ อย่างกรณีของแฟนฉัน เขาก็ทำตัวเดิมๆ ที่ทั้งขี้หึงและคอยคุมแจ ฉันเคยบอกเขาไปตั้งหลายครั้ง แต่เขา ก็ยังไม่เข้าใจสักที แล้วจะต้องใช้สักกี่คนถึงจะทำให้ชีวิตคุณกลายเป็นการฝึกทางจิตวิญญาณได้ล่ะ มันไม่สำคัญเลยว่าคนรักของคุณจะร่วมมือหรือเปล่า จิตที่เป็นปกติวงเล็บจิตสำนึกรู้ เข้ามาในโลกที่ได้ผ่านตัวคุณเท่านั้น คุณไม่ต้องรอให้โลกเป็นปกติหรือหายบ้า หรือรอให้ใครมีสติรู้ตัว คุณถึงจะตื่นรู้ได้ ไม่อย่างนั้นคุณอาจต้องรอชั่วชีวิต อย่ากล่าวหากันและกันว่าขาดความรู้ตัว จังหวะที่คุณเริ่มโต้แย้งคุณจะยึดอยู่กับสถานะในความคิด และตอนนี้คุณไม่เพียงปกป้องสถานะนั่น แต่ยังปกป้องตัวตนของคุณด้วย อัตตาเข้ามาแทนที่คุณจะขาดสติ ขาดความรู้ตัว บางครั้งมันอาจเหมาะที่จะชี้ให้เห็นพฤติกรรมบางด้านของคนรัก ซึ่งถ้าคุณพร้อมมาก หรือรู้ตัวทั่วพร้อมเต็มที่ คุณก็ทำอย่างนั้นได้โดยไม่มีอัตตาเข้ามาเกี่ยว ไม่มีการตำหนิกล่าวหาหรือตัดสินว่าอีกฝ่ายผิด เวลาที่คนรักของคุณ กระทำการสิ่งใดโดยไม่รู้ตัวหรือไม่รู้เท่าทัน อย่าเพิ่งตัดสิน เพราะนั่นจะทำให้สับสนได้ระหว่างพฤติกรรมที่ขาดความรู้ตัวของเขากับตัวตนที่เขาเป็น หรือไม่มันจะฉายด้านที่ขาดความรู้ตัวของคุณเองไปยังอีกฝ่าย และหลงผิดคิดว่าเขาเป็นอย่างนั้น การไม่ตัดสินไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ตระหนักถึงความบกพร่อง และจิตที่ขาดความรู้ตัวขณะที่เห็นมัน แต่หมายถึงคุณเป็นผู้รู้มากกว่า ผู้มีปฏิกิริยาและผู้พิพากษาคุณอาจไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆเลย หรือมีปฏิกิริยาตอบสนอง แต่ก็ยังเป็นผู้รู้ด้วย เกิดเป็นพื้นที่ที่เราเฝ้ามองปฏิกิริยาตอบสนองและปล่อยให้มันเป็น แทนที่จะต่อสู้กับความมืด คุณฉายคุณฉายแสงสว่างเข้ามาแทนที่จะตอบโต้กับความหลอกลวง คุณเห็นสิ่งที่ลวงและมองทะลุมันไป การเป็นผู้รู้สร้างพื้นที่ให้กับความรักปรากฏ ซึ่งปล่อยให้ทุกสิ่งและทุกคนเป็นอย่างที่เป็น ไม่มีตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอื่นใด ถ้าคุณฝึกฝนอย่างนี้ คู่ครองคุณไม่อาจอยู่กับคุณโดยที่เขายังขาดความรู้ตัวต่อไปได้ มันยิ่งดีหากคุณทั้งคู่เห็นพ้องต้องกันว่าจะใช้ความสัมพันธ์เป็นการฝึกจิต คุณสามารถเสนอความคิดและแสดงความรู้สึกต่อกันได้ทันทีที่เกิดเรื่อง หรือทันทีที่เกิดการตอบโต้ จะได้ไม่ทิ้งช่วงเวลาให้กับอารมณ์ที่ยังไม่ถูกรับรู้ หรือยังไม่แสดงออก หรือความเศร้าได้ก่อตัวและเติบโต หัดแสดงความรู้สึกโดยไม่ต้องตำหนิติเตียน หัดฟังคนของคุณอย่างเปิดอกและไม่ต่อต้านมอบพื้นที่ให้เขาได้แสดงความเป็นตัวของตัวเอง มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน การกล่าวหา ปกป้อง โจมตี รูปแบบทั้งหลายเหล่านี้ ที่มีไว้เพื่อปกป้อง หรือทำให้อัตตายิ่งแก่กล้า หรือสนองความต้องการของมัน พวกมันจะกลับมาวนเวียนซ้ำซากการมอบพื้นที่ให้ผู้อื่นและตัวคุณเองจึงเป็นสิ่งสำคัญ ไม่อย่างนั้นความรักย่อมไม่อาจงอกงามได้ เมื่อคุณถอเมื่อคุณถอดปัจจัยที่บ่อนทำลายความสัมพันธ์ออกไป นั่นคือตัวทุกข์ถูกแปลงสภาพ และคุณเลิกยึดโยงกับความคิดและสถานะในความคิดแล้ว และถ้าคู่ของคุณทำแบบเดียวกันได้ คุณจะได้ความสัมพันธ์ ความผาสุกจากสัมพันธ์ รักที่เบ่งบาน แทนที่จะเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นความทุกข์กับจิตที่ขาดความรู้ตัวของกันและกัน แทนที่จะสนองความต้องการของอัตตาที่เสพติดด้วยกันทั้งคู่ พวกคุณจะมอบความรักที่รู้สึกลึกๆภายในให้แก่กัน ความรักที่มาพร้อมการตระหนักรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีขั้วตรงข้าม ถ้าคู่ของคุณยังยึดอยู่กับความคิดและตัวทุกข์ในขณะที่คุณเป็นอิสระแล้ว นี่ยิ่งเป็นเรื่องท้าทายมากขึ้น ไม่ใช่สำหรับคุณนะ แต่สำหรับคู่ของคุณ มันไม่ง่ายที่จะใช้ชีวิตอยู่กับผู้ที่ตื่นรู้ หรืออาจพูดให้ง่ายกว่านี้ว่าอัตตาในตัวคู่ของคุณจะรู้สึกถูกคุกคามอย่างหนักตลอดเวลาจำไว้ว่าอัตตาต้องการปัญหา ความขัดแย้งและศัตรูมาหล่อเลี้ยงความรู้สึกแบ่งแยกตัวกูของกูให้กล้าแกร่ง จิตที่ยังไม่ตื่นรู้ในตัวคู่ของคุณย่อมหงุดหงิดหนัก เพราะมันไม่ถูกต่อต้าน ซึ่งเท่ากับทำให้มันหวั่นไหวและอ่อนแอ และถึงขั้นตกอยู่ในอันตราย ที่พวกมันอาจพังครืนได้ ซึ่งส่งผลให้มันสูญเสียตัวตน ตัวทุกข์อยากให้มีการตอบโต้ แต่ไม่ได้รับการตอบสนอง ไม่มีปากเสียง ไม่มีดราม่า ไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น อย่างที่มันต้องการ แต่ระวังไว้ด้วยว่าบางคนที่ถอยไม่ตอบโต้ ไม่หวั่นไหว หรือตัดความรู้สึกทั้งหลายทิ้งไป อาจคิดและพยายามทำตัวให้คนอื่นเชื่อว่าพวกเขาเห็นทางสว่างแล้ว หรืออย่างน้อยให้เชื่อว่าไม่มีอะไรผิดปกติกับพวกเขา ทุกอย่างที่ผิดปกติล้วนมาจากอีกฝ่ายทั้งสิ้น ซึ่งผู้ชายมักเป็นแบบนี้มากกว่าผู้หญิง พวกเขามักมองว่าผู้หญิงไร้เหตุผลและชอบใช้อารมณ์ แต่ถ้าคุณรู้สึกถึงอารมณ์ตัวเองได้ แสดงว่าคุณเริ่มเข้าใกล้กายภายในที่เจิดจ้าเต็มที่แล้ว ถ้าคุณยังอยู่กับความคิดในสมองเป็นหลัก คุณยิ่งห่างไกลจากมัน คุณต้องรับรู้ตัวอารมณ์ก่อน จึงจะเข้าถึงกายภายในได้ ถ้าไม่มีแผน ถ้าไม่มีการแผ่ขยายของความรักความเบิกบาน ไม่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมและเปิดรับทุกสรรพชีวิต ย่อมไม่มีการตื่นรู้ อีกตัวบ่งชี้คือวิธีรับมือเวลาตกอยู่ในสถานการณ์ยุ่งยากหรือท้าทาย หรือเวลาที่สิ่งต่างๆเกิดผิดพลาด ถ้าปัญญาของคุณเป็นการหลอกตัวเองโดยถือตัวเองเป็นใหญ่ ในไม่ช้าชีวิตจะท้าทายให้คุณเผยจิตที่ขาดความรู้ตัวออกมาจนได้ ไม่ว่าจะรูปของความกลัว ความโกรธ การปกป้องตัวเอง การตัดสิน ความหดหู่สิ้นหวัง ถ้าคุณกำลังคบใครอยู่ ความท้าทายจะเข้ามาผ่านทางคู่ของคุณ เช่น ผู้หญิงอาจถูกท้าทายจากการไม่โต้ตอบของฝ่ายชาย ที่วันๆแทบจะจมอยู่ในโลกของตัวเอง เธอถูกท้าทายจากการที่เขาไม่ฟังเธอ วงเล็บหรือฟังแต่ไม่ได้ยิน ไม่ใส่ใจเธอ และไม่มีพื้นที่ให้เธอเป็น ทั้งนี้เพราะเขาขาดความรู้ตัว เมื่อคบกันแล้วไม่มีความรัก ซึ่งส่วนใหญ่ผู้หญิงมักรู้สึกได้ไวและมากกว่าผู้ชาย มันปลุกตัวทุกข์ของฝ่ายหญิงให้ตื่น เธอเริ่มโจมตีฝ่ายชายด้วยการตำหนิ วิจารณ์ กล่าวหาเป็นต้น คราวนี้เริ่มเป็นการท้าทายฝ่ายชายบ้าง การปกป้องตัวเองจากการโจมตีของตัวทุกข์ของฝ่ายหญิง ซึ่งเขามองว่าไร้เหตุผล เขายิ่งยึดมั่นกับความคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก เขาจึงเริ่มปกป้องตัวเองหรือตอบโต้กลับ ที่สุดท้ายจะปลุกเร้าตัวทุกข์ของเขาให้ตื่น และเมื่อต่างฝ่ายต่างถูกครอบงำจนขาดสติทั้งคู่ และถึงขั้นเกิดความรุนแรงทางอารมณ์ เกิดการโจมตีอย่างรุนแรง และตอบโต้ไปมา มันไม่มีทางเบาเบาบางลงได้ จนกว่าตัวทุกข์ของทั้งคู่จะอิ่มหนำ และเริ่มนิ่งเข้าสู่สภาวะหลับไหล รอโอกาสหน้ามาถึง นี่เป็นเพียงหนึ่งในสารพัดเรื่องราวนับไม่ถ้วนที่อาจเกิดขึ้นได้ หลายเรื่องถูกบันทึกไว้แล้ว และยังมีอีกมากที่จะถูกบันทึก ถึงวิธีที่จิต ที่ขาดความรู้ตัวถูกดึงออกมาในความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง แต่อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วข้างต้น เมื่อคุณเข้าใจมูลเหตุของความบกพร่องนี้ คุณไม่จำเป็นต้องผจญกับสารพัดเรื่องราวนับไม่ถ้วนนี้ มาดูเหตุการณ์ที่ผมเพิ่งอธิบายไปอีกสักนิด ทุกความท้าทายมีโอกาสหลุดพ้นแฝงอยู่ ทุกขั้นของกระบวนการบกพร่องที่เผยออกมา มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอิสระจากจิตที่ขาดความรู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น การไม่เป็นมิตรของฝ่ายหญิง อาจเป็นสัญญาณให้ฝ่ายชายเลิกผูกติดกับความคิดตื่นรู้ สู่ปัจจุบันขณะและมีสติรู้ตัว แทนที่จะจมปลักกับความคิดหรือไม่รู้ตัวหนักขึ้น และแทนที่ฝ่ายหญิงจะเป็นตัวทุกข์ ก็อาจเป็นตัวรู้ที่คอยเฝ้าดูความเจ็บปวดทางอารมณ์ในตัวเอง และเข้าถึงพลังแห่งจิตปัจจุบัน และเริ่มแปลสภาพตัวทุกข์หรือความเจ็บปวดนี้ จะไปสลายแรงขับอัตโนมัติที่จะผลักความเจ็บปวดออกสู่ภายนอก เธออาจแสดงความรู้สึกให้คู่ของเธอรู้ แน่นอนไม่มีสิ่งใดรับประกันว่าเขาจะฟัง แต่มันเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะมีสติ และทำลายวงจรฟั่นเฟือนของการแสดงพฤติกรรมจากรูปแบบความคิดเดิมๆ อย่างไม่ตั้งใจ ถ้าฝ่ายหญิงพลาดโอกาสนี้ ฝ่ายชายอาจเฝ้าดูปฏิกิริยาตอบสนอง ทั้งทางความคิดและความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อตัวทุกข์ของฝ่ายหญิง ดูวิธีปกป้องตัวเองมากกว่าตอบโต้กลับไป เขาอาจเฝ้าดูตัวทุกข์ที่ถูกสะกิดให้ตื่น และเพ่งสติไปที่อารมณ์นั่น วิธีนี้เป็นการมอบพื้นที่ให้เกิดการรับรู้อย่างแท้จริง และเกิดผู้รู้ ผู้สังเกตอยู่เงียบๆ เกิดผู้เฝ้าดู การรับรู้ไม่ใช่การปฏิเสธความทุกข์ มันเป็นมากกว่านั้น มันปล่อยให้ทุกข์เป็นทุกข์ ในขณะเดียวกันก็แปลทุกข์ไปด้วย มันยอมรับทุกสิ่งและแปลทุกอย่าง ประตูจะเปิดกว้างขึ้น ซึ่งเธออาจก้าวเข้าไปในพื้นที่นั่นร่วมกับเขาได้อย่างง่ายดาย ถ้าในความสัมพันธ์ คุณมีสติรู้ตัวตลอด หรืออย่างน้อยก็รู้ตัว โดยส่วนใหญ่ นี่จะเป็นการท้าทายคู่ของคุณอย่างใหญ่หลวง พวกเขาไม่สามารถทนกับความรู้ตัวของคุณได้นาน โดยที่ตัวเองยังคงขาดสติได้ ถ้าพวกเขาพร้อม พวกเขาจะเดินผ่านประตูที่คุณเปิดไว้และก้าวเข้ามาอยู่ในสภาวะ นั่นพร้อมกับคุณ ถ้ายังไม่พร้อม พวกเขาจะแยกจากคุณไป เหมือนน้ำกับน้ำมัน แสงสว่างบางทีก็แสบตาเกินไปสำหรับบางคนที่ยังอยากอยู่ในความมืด อืม ทำไมผู้หญิงถึงเข้าใกล้การตื่นรู้ได้มากกว่า อ่า ไว้มาต่อกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ วันนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์แล้วค่ะ ถ้าใครนั่งสมาธิก่อนนอนได้ก็ดีนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ